นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพา
ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะ
วันนี้ก็อยู่ที่ทะเลนะคะพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลค่ะวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลนะคะยินดีต้อนรับสู่เวลนะคะพาเพื่อนมาชมทะเลนะคะ
เห็นไหมคะทุกคน แล้วมีมะ
นะคะวันนี้ก็อยู่ที่ทะเลนะคะพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลค่ะวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลนะคะยินดีต้อนรับสู่เวลนะคะพาเพื่อนมาชมทะเลนะคะ
เห็นไหมคะทุกคน แล้วมีมะไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะ อากาศดีนะคะวันนี้ทุกคนก็ออกมาม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะนั่งชมวิว ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่ ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่ม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะนั่งชมวิว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอทุกคนมีความสุขการชมคลิปนะคะแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะทุกคนขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่ อากาศดีนะคะวันนี้ทุกคนก็ออกมาม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะนั่งชมวิว ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่ วันนี้มาตกปลากับวัยรุ่นนะคะทุกคน มาเดินเล่นนะคะ พาน้องหมามาเดินเล่นด้วยนะคะ ตามชายหาดนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ทานมะม่วงไปด้วยนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วย ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะ
วันนี้ก็อยู่ที่ทะเลนะคะพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลค่ะวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลนะคะยินดีต้อนรับสู่เวลนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวที่เพื่อนชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงมือครึ่งขอนแก่นไทยเวล
ม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะนั่งชมวิวม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะนั่งชมวิว ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่ ทานมะม่วงไปด้วยนะคะชมบรรยากาศไปด้วย คือบรรยากาศบ่าย 4:30ที่เวลนะคะ พาทุกคนมาชม ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะทุกคนไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะ ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศบ่าย 4:30ที่เวลนะคะ พาทุกคนมาชม ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะทุกคน อากาศดีนะคะวันนี้ทุกคนก็ออกมา อากาศดีนะคะวันนี้ทุกคนก็ออกมา
สวัสดีค่ะสวัสดีชาวที่เพื่อนชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงมือครึ่งขอนแก่นไทยเวล
วันนี้มาตกปลากับวัยรุ่นนะคะทุกคน ทานมะม่วงไปด้วยนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วย ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง 4 โมงเย็นนะคะ
วันนี้ก็อยู่ที่ทะเลนะคะพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลค่ะวันนี้ อากาศดีมากเลยพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลนะคะยินดีต้อนรับสู่เวลนะคะพาเพื่อนมาชมทะเลนะคะ
เห็นไหมคะทุกคน แล้วมีมาเดินเล่นนะคะ พาน้องหมามาเดินเล่นด้วยนะคะ ตามชายหาดนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
วันนี้ก็อยู่ที่ทะเลนะคะพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลค่ะวันนี้ อากาศดีมากเลยพาเพื่อนมาเที่ยวทะเลนะคะยินดีต้อนรับสู่เวลนะคะ
ทานมะม่วงเสร็จแล้วก็เดินมาชมวิวนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวที่เพื่อนชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงมือครึ่งขอนแก่นไทยเวลพาเพื่อนมาชมทะเลนะคะ
เห็นไหมคะทุกคน แล้วมีมะ
ยินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพา
อากาศดีนะคะวันนี้ทุกคนก็ออกมา
ยินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพายินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพายินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพา
ม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะ นั่งชมวิว
ยินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพา
ม่วงด้วยนะคะวันนี้ นำมะม่วงมาทานด้วยนะคะ นั่งชมวิว อากาศดีนะคะวันนี้ทุกคนก็ออกมา
ยินดีต้อนรับสู่สวนซี่นะคะทุกคน วันนี้เราก็มานั่งเล่นอยู่ตามชายหาดนะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะวันนี้ จะพา
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอทุกคนมีความสุขการชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วง4 โมงเย็นนะคะ คือบรรยากาศบ่าย4 โมงครึ่งที่เวลนะคะ พาทุกคนมาชม ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวที่ต้นชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงลูกครึ่งขอนแก่นไทยเวล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวที่ต้นชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงลูกครึ่งขอนแก่นไทยเวล